หมักอื้อ อู้บักอื้อหน่วยงามงาม บักอื้องามงาม นี่ครับ อืม
แถมแถมเข้าไป แถมค่ะแถม
บักแตงแตงจักบาทกว่าบักแตง
เศร้าบาทครับถุงละเศร้ากล่องละเศร้าครับเลือกมาเลยครับพ่อ
แตง ถุงละเศร้ากองละเศร้าแล้ววะ กองละเศร้า บักแตงขาว
นี่นะครับตัวอ่อนนี่พี่ครับ
เท่าไหร่
ครับ
มันใจตัวตัว
หมดตัวนะ
เดี๋ยว ค่ะกวนยาง
บักแตงอ่อนๆ
นี่นี่มิตรอ่อนนี่สีซีมเบิ้ง
บักแตงอ่อนๆเบิดเตี้ย
ยายของเจ้าของหลายบอบอเอาไว้ก็สวยไปสีแม่จะสีแค่แน่เนาะ
ซีมเบิ้ง
แม่
ได้เงินข่อยว่าได้เงินเจ้าได้ห่ะ
ครับครับ
ใส่กระต้าบัดนี้
นี่มาอ่อนหมดยังว่า
อ่อนเบิด
เนี่ย
เขาเอิ้นบักแตงหยังก่อนแถวนี่บักแตงขาวเนาะ
แกงอมขาวครับ
บักแตงอมขาว
แม่นครับ
ของขาวเขาก็บ่ใส่ข่อยเราก็จะไปสิ
โอ้
เอ
ย
เงินจ่ายเด้อบ่แถมอีกบ่
อ
ได้ครับ แกงอมขาวครับ
แตงอมขาวแล้ววะ เป็นหยังจังว่าอมมันหอมบ่
มันมันอมนี่โบราณครับอมโบราณนี่มันสิเป็นตุ่ม
โอ้ มันเป็นบักแตงโบราณ
ตัวนี้ตัวนี้มันสิ อมอมพันธุ์ใหม่ครับนี่อมขาวขาวงามงามกินดีก็เปลือกบางครับ
เออเออ แต่ว่ามันก็สิหอมอยู่กว่ากันแม่นบ่
แม่นครับ
อืม
ความหอมหอมตัวนี้หอมกว่า
อืมตัวนี้พันธุ์โบราณเนาะ
ครับพันธุ์โบราณครับ
ตัวนี้พันธุ์โบราณพุ่นนะ นี่ครับเพิ่นเอาบักแตงอม
ไม่เคยกินเขาจะสิจัก
บักแตงขาวมาขาย
เศร้าบาทแม่
เก้าบาทยี่สิบบาท บักแตงคนอ่อนครับบักแตงคนอ่อนพุ่นว่า
แกงหมักแตงอ่อนหมดครับ
นอนตัวหัวเหลืองจะเอาหน่วยใหม่มาไป
บักแตงอ่อนเบิดพุ่นว่า
แกงอ้อมบ้านเฮาแม่
เอาหน่วยเดียวเอาให้เปลี่ยนให้ข่อยนี่
อ่านเห็นบ่
เจ้านี่
บักแตงอ่อนเบิดเพิ่นเปลี่ยนให้
ใหญ่เลย
กินไปขอดเอาก่อนแนวนี่
บัก
ครับมันเป็นยังแม่
บักแตงพันธุ์โบราณแล้วว่า
หน่วยหน่อยนะผมประมาณหน่วยใหญ่
บักแตงพันธุ์โบราณมันบ่ใหญ่บ่ยาว
ครับ
เออ เพื่อเขาตัวนั้น
ห้าสิบบาทแม่
อ่ะ
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบ
แม่นครับ
ห้าสิบบาท
รับประกันความมั่น
เออบักอื้อมัน
เนื้อแน่นบ่มีเปื่อยครับ บ่แพงแม่ผมเอามาขายอยู่
เออ
เออคันคันแพงผมเอาไปเก็บไปเฮือนแล้วบ่มา
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ส่องวันนานา นี่ครับเป็นดอกกระเจียวครับ
นี่ดอกกระเจียวครับสิบบาทครับ
แต่ว่าแต่ว่าดอกกระเจียวนี่เป็นดอกกระเจียวปลูกเด้อครับพี่น้องนี่ครับดอกกระเจียวปลูกก็ค่อนข้างที่จะงามครับพี่น้อง หน่อไม้ต้ม กล้วย ว่ากล้วยอีหยังล่ะแนวนี่ หอมเขียว หอมเขียว จักจักบาทนี่จักบาทนี่ ฮะ
สามสิบบาท
สามสิบบาท กล้วยหอมเขียวนี่ครับหวีละสามสิบบาทครับ
สวยแล้ว
หวีละสามสิบบาทเป็นหอมเขียวเด้อครับ อันหอมเขียวนี่สุกเขียวเนาะสุกเขียว อันนี้เป็นผู้ <laughs> ก เออนี่ผู้ครับผู้คนก็เอามาขายแนวนี้ล่ะ เป็นผู้เป็นสมพักเสียนบักกาม สมหน่อไม้หน่อไม้สมเนาะ นี่ครับผักขม เป็นผักขมโอ้ไม่ขวดแล้วก็เฮ็ดมาอย่างดีเลย ไม่ขวดเฮ็ดอย่างดีจักบาทอันแนวนี่
เข้าหาจ้ะ
ห้าสิบบ่
เข้าหา
เศร้าห้า
พ่อซื้อละบัตร้
โอ ย
บัตรจนพูดตัวนี้บ่มีค่อยเก่ง
แมนแมนแมนอันนี้มันบ่ค่อยหลุดออกไว้เนาะ
ว่าสิรู้เสียบ
บ่หลุด
ถ้าผู้ดูออก
เออแมนแมนครับ
เพราะว่าถ้าผู้ใดรู้เอาไม่ขึ้นมาดู ถ้ามันพูดยาว
เออ นี่ครับ เป็นพวกผักขมครับเป็นผักขมหมักฮุง ผู้นี่หลายเลยครับผู้ เป็นผู้เป็นขิง นะครับเป็นขิงปลาครับเป็นขิงปลา กะผักบุ้งงามงาม นี่ครับก็มีหอยมีหยังมาขายคือเก่าแล้วครับ หมักแตง แตงถุงจักบาทแตงถุงเศร้าบาท
ให้หาเป้ไปโดดนะ
เออถุงเศร้าบาทละบาทนะครับถุงเศร้าบาท ถุงเศร้าบาทได้บักหลายเลย เนาะแตงน้อยๆอ่อนๆอยู่เนาะ
น้อยๆอ่อนนะ
แตงน้อยๆอ่อนๆอยู่ครับ
ว่าเด้อ
ปลาดุก
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
โลเจ็ดสิบบาทบ่ ปลาดุก
สี่สิบ
มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่
ยายยายยายอย่าเปล่า
สตอก็มีด้วยครับ บอกแล้วก็มีบ่นี่
แม่จ้ะ
โอ้ยดิบอกแล้วก็มี ขายจะไหนครับ
กำละห้าสิบจ้ะ
กำละห้าสิบบาท กำละห้าสิบบาทสตอเอามาได้ใส่สตอ สตอไสยภูมิ แล้วก็เอามาไก่เนาะสตอไสยภูมิ มักฮุงมักฮุงขายอะไรมักฮุง
หน่วยละสิบบาทค่ะ
หน่วยละสิบบาท
เอาหุ้งบาทมันโคน
หน่วยละสิบบาทเอามักฮุงบาท
อันนี้ก็สิบบาทค่ะต้มน้ำมันก็สิบบาท
อันนี้ซุ่มนี่ล่ะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาทโอ้
สิบบาทขายถูกถูกถูก
บกพริกนี่แล้วพอกินสิบบาทเนาะ
จ้า
บกพริกก็สิบบาทเด้อครับพี่น้อง อืม มีผลแมงเมาบ่
แม่นค่ะ
แมงเมา
ไม่มี
นี่ครับแมงเมาเพิ่นกับขัวมาเด้อครับนี่ครับ
แม่นค่ะ
นี่ครับเพิ่นถ้าผู้ใดอยากกินแมงเมาก็มาหากินได้ครับ
กินโลด
ขัวเรียบร้อย อันนี้ผักติ้วเนาะเป็นผักติ้ว นะครับขี้เล็กขี้เล็กเพิ่นก็ต้มมาครับหน่อไม้หน่อไม้ใส่อันนั้นมาพร้อมแต่ว่าบ่ทันได้แกงเนาะ
เลย
นี่ครับเพิ่นก็เฮ็ดมาแบบนี้ครับตามยุคตามสมัยครับ
ก็สิเจ็ดสิบตัว
อันนี้แก้ว
เนาะ เอาอยู่บ่
แก้วหนัง นี่นะครับ
โอ้
หอยบักใหญ่เลยครับ หอยขมหอย หอย หอยหยังเนี่ย
หอยปังหอยปัง
หอยปัง โอ้ยหอยปังนี่หายากเด้อหอยปังนี่
ห้าสิบ
ปลาถุงละห้าสิบเพิ่นว่า
ปลาห้าสิบบักหอยเศร้า
เออหอยยี่สิบ ปลาแดก
มาแลกสาวค่ะเป็นคุณสาว
ปลาแดกปลาแดกจักบาท
สาวบาทค่ะ
อิหยังนี่มากบ่
มาสาว เป็นคุณสาว
โอ้ มีหัวจุพูดอันนี้ล่ะ
ไอ้มะนาวสาว
มานาซาว
ค่ะค่ะ
เอามะนักบักนาวนี่
เอาบ่
เอาเอา
โอ้ยจะมาดีจังวะน่ะ
<laughs>
มันมันประทายซื้อๆได้นี่ ซื้อช่วยพ่อ
ถ่ายดูแล้วถ่ายดูแล้วบ่ทันได้ซื้อซอย
บอกโอ้ยขอบพระคุณค่ะ
เอา
ถึงเจ้าบาทได้ ข้าบาท
เก้าบาทแล้ววะ
หน้าแป้นนั่นน่ะ
หนังตก แกงใส่ขี้เหล็ก
ได้อีหยังละมาแน่พอได้ขายเนาะ
ค่ะซ้ำนี่แหละค่ะ
เออซ้ำนี่ละเราวะ
ค่ะซ้ำนี่แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ
บักม่วงบักม่วงสุก นี่ครับบักม่วงสุกก็มีเด้อครับย่ามนี่ครับ นี่ครับ มะม่วงสุก เออ ถุงจักบาท มะม่วงสุกเก้าบาท เก้าบาทแล้ววะ <laughs> นานานี้มันบ่แม่นนาบักม่วงเนาะ นี่ครับ ในโจกโลกนี้แล้ววะ นี่ครับ โอ้บักทั่วก็งามเนาะบักทั่วเนาะ
ก็ไม่ค่อยพูดเดียวนะ
นี่นี่บักทั่วก็งามๆเลยครับทั่วงามๆแตงงามๆครับ
โจกโลกนี่ไม่ต้องไปผู้เดียว
นี่ครับกระทะฟักนี่ก็บักนาวด้วยครับเป็นหมักนาวเป็นหมักเขือเทศครับ นี่ครับ เป็นหมากครับเป็นหมากเป็นเงาะครับ เห็ด เห็ดเฟือง เห็ดเฟืองยังคือดอกใหญ่แท้ <laughs> ดอกบักใหญ่ๆดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับ ดอกใหญ่ดีได้ นะครับดอกใหญ่ๆงามๆเพิ่นแต่งเรียบร้อย แต่งตีนแต่งขา เมื่อก็ล้างแกงได้เลยเนาะ นี่ครับก็สำหรับเห็ดเฟืองครับเห็ดเฟือง ก็มีคนมาสนใจครับมีคนมาสนใจมาซื้อมาหาไปไปกินครับพี่น้องนี่ครับเพราะว่าเห็ดเฟืองดอกใหญ่งามๆครับ กุ้ง ก็ใส่กระตามันแนวนี้เลย กุ้งได้ กุ้งอยู่ในกระตา ไปขายกุ้งว่ากันน่ะ งานแม่นบ่ ยังยางดองแดงดองแดงอยู่ ขายได้ถุงอยู่ หลากหลายเฮ็ดเราก็มีได้ยังล่ะ น้องเขาว่า นี่ครับ กุ้งเรา กุ้งใหม่ๆสดๆมีหดแมงข้าวสาร มีหดแมงข้าวสารยางงงงงงอยู่ เขียดน้อยก็ยังมียามนี่เนาะ เขียดน้อยก็ยังมีอยู่ นี่ครับผักทั่ว ทั่วนี่หลายอีหลีครับ แบบหลายเป็นทั่วเป็นแตงครับเป็นทั่วเป็นแตงเป็นข้าวโพดครับ มาบัวขายยังไงครับ
เก้าบาทค่ะพ่อ
สามบาท
จะเป็นไตเสื่อมไตอักเสบปวด
แก่แล้วบ่ฮะ
แก่แล้วจ้ะ
แก่แล้ว
เหมือนแก่
มาแต่ละครั้งเหลือง
เศร้า
บางคนเหลืองบางคนนี่แดง
นานี่ก็มีเนาะหรือมันมีตลอดบ่ฮะ
เลยก็มี
แล้วจะช่วงมันจะพอ
บ่
อักเสบนะครับพี่น้อง
เศร้าบาทที่เอาเอาอัน
เพราะอะไรครับเพราะไตของเราแต่ละคนมันมีหน้าที่กรองน้ำกรองเลือดและก็กรองฮอร์โมนเข้าสู่ร่างกาย
อยู่น้องสาบ่หรือจังใด
แม่นจ้ะ
อยู่น้องสา
ไม่ดีนะครับ
อันนี้ล้อมมาเลยเนาะ
นั่งนานก็ไม่ได้ครับปวดในกลวยไต
บ่ล้อมมันสิเหี่ยวบ่
สำหรับคนที่เป็นโรคไตอักเสบ แปลว่า
ค่ะ
มันจะไปล้างไตล้าง
นี่ครับตอนนี้ก็ฮอดฤดูกาลครับฤดูกาลเฮ็ดหน้าปล่อยปลาครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็มีปลามาขายครับ อืมก็มีหลากหลาย
บ่ได้เอาไห้ครับตัวตายไห้แต่ตัว
ปลาดุก <laughs> ปลาดุก
ร้อยสิบตัวร้อยบาท
ร้อยสิบตัวร้อยบาท
ร้อยเงินนะครับ
ร้อยร้อยเงิน เป็นขายตัวละบาทเนาะซื้อร้อยหนึ่งแถมแถมสิบตัว
แถมแม้แต่งวดก่อนซื้อเมื่อบ่
เออ ปลาอีหยังขึ้นหน้าตาแนวนี่วะ
จาระเม็ดครับ
จระเม็ด ปลาจระเม็ดเพิ่นว่า
ย่านับ
นี่ครับจะ มีหลายล้านค้าด้วยครับมีหลายล้านปลาครับพี่น้อง หลายนี่ประเภทปลาไปจะเอาไปเลี้ยงครับไปเลี้ยงไปปล่อย ฟังนี่ปลาด้วยครับ ปลาซิวอ้าวนะครับปลาซิวตัวบักใหญ่ครับ ปลาซิวตัวบักใหญ่
ปลาซิวอ้าวปลาซิวใหญ่
นี่ครับอันนี้ปลาอีหยังสะแทกกว่านี้
ปลาสูตรใหญ่
ปลาสูตรปลาสูตรว่ามีจุดเนาะ
แม่นปลาอีกวนนะ
นี่ครับ ปลาไข่ๆก็ปลาสูตรเนาะ
แม่นแม่น
ปลาแม่น้ำมุ่นแม่น้ำโขง
แม่น้ำสิรินธร
เออสิรินทรสิรินทร นี่ครับ ปลาสิรินทรครับ สมปอกสมปลาเพิ่นจะมีปลาแดกปลาลาครับ นี่ครับผักพริกป่น ข้าวคั่วป่นหนังของเขา คนครับมักมี่ นี่ครับฟังนี่ก็มีในผักครับเป็นในผัก เป็นหมักหอยหน่วยใหญ่ๆครับขี่ยางครับไปออยไฟครับ
กินกับแกงหน่อไม้
นี่ครับ ฟังนี่ก็ตะไคร้ข่าขิง
ขิงกระชาย
ขิงป่า นี่ครับขิงป่า
ขิงป่า
ก็ราคาก็แรง
อืม
ห้าบาทหรือสิบบาท